<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้ก็มีคนระบายให้
อืม
ระบายให้เหรอ
ให้ใครล่ะคะเนี่ย ให้ครูให้ใครอะคะ
ใครระบายสีให้อะ
ครูให้แม่เหรอคะ
เดี๋ยว
ไหนล่ะเอ้า แล้วคุณครูให้ทำยังไงมั่งอะลูก ให้แม่เสร็จ ให้ไหว้แม่ด้วยเอาไหว้แม่ที่มือก็พอ ไหว้มือแม่ที่มือก็พอ
อืม
หืม เอา
อยากค่อยไหว้ที่บ้าน
เดี๋ยวค่อยไหว้ที่บ้านเอาไหว้เลยก็ได้ก็มาไหว้ตรงนี้เอา
อยากไหว้ที่บ้านอ่ะ
เอาจะได้ไหว้เลยมิจะได้ส่งไปให้ดาดีดูไง
อยากไหว้ที่บ้าน
เอาจะไปไหว้ที่บ้าน
ทำไมไม่หยุดล่ะ
ยืนอย่างเออ
ไม่หยุดอ่ะแม่
ยืนอย่างนี้ก่อนสิ
เอาไป อะไร ลาบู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  ลาบู
นะบางคนหลักจูบแล้วมัน
แม่ร้อนอยากกลับบ้าน
พี่ย่าพูดว่าอะไร
ไม่ได้พูด
พูดกับใครลูก
ไม่ใช่
และพี่พูดว่า
พูดมึงด้วยเหรอโอ้พี่ยานี้
พี่ไม่ได้พูด
โอ้ยไม่ใช่
แล้วลิงก็เรียงเป็นประโยคมาสิว่าพี่พูดว่าอะไร
ขอคิดก่อน
ขอคิดก่อน
ต้องคิดด้วยเหรอ
ติ๊กต็อกทีวี คันหู
พี่ย่าพูดว่าอะไร
มึง
พูดมึง
ที่เป็นประโยคที่เป็นประโยคที่แบบว่า
และพูดอะไรอีกเดี๋ยวแม่ตีมัน
ที่เป็นประโยคอะ แล้วมันก็ดื้อเหมือนกันวันเนี้ย
ให้ตีไหมล่ะ ไม่ให้เจ็บนะ
มา คือปะวันนี้
ตี
พี่ไม่รู้เป็นอะไรหนูก็มองป้าแอนนะแล้วพี่ก็เลยบอกว่า
อืม
ดารินหันหน้ามาหนูแค่จะดูป้าแอน
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วแบบมันหลายชุดแล้วพี่มันนั่งไม่ได้มันไหลได้เลยนะมันจะหันมาโดนหลังแล้วมันเจ็บ
แล้วพี่ย่าพูดกูกับหนูหรือเปล่า
นะ พูดเหมือนกัน
อ้าว
อันนี้แต่งเอง
พูดมึงด้วย
พูดมึงด้วยเหรอ
แหละ
แต่งเองเนี่ย
ลูก
อันนี้แต่งเอง
อ๋อ อัญญา
มา
ดาริน
นี้
เผ็ดนะให้ดิเว้ย
ขี้โกหกมากเลย เพชรขี้เพชร ดารินขี้เพชร
ใช่ไหม
ดรัมเมเยอร์เขาทำยังไงล่ะที่หนูอยากเป็นน่ะเขาทำยังไง
ไม่ใช่เขาไม่ได้เขียนอย่างนั้น
แบบนี้
แบบนั้นเหรอลูกเขาทำยังไงดรัมเมเยอร์ที่หนูเห็น
คุณครูเขาอะตอน ตอนถึงไม้ใช่ไหม ของไม้น้ำเยอะอะ ตอนครูเขาให้ทำแบบนี้ไม่ต้อง
ไม่ได้ทำแบบนี้เหรอ
โอ้โหให้ทำอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่แล้ว
ทำอย่างนี้ปะ
แบบนี้ก่อนแล้วก็แบบนี้
คลิปเมื่อกี้เลยที่สง
อ่าใช่ใช่ไหนทำให้ดูซิทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้เดี๋ยวบอกคุณครู อืมเออ
พอหมุนอย่างเดียวแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไง
ถ้าเป็นดรัมเมเยอร์ต้องสวยด้วยนะ
แต่หนูไม่ได้แต่งหน้าทำไงอ่ะ
แต่นี่ไม่สวย
อ๋อก็ต้องแต่งหน้า
ต้องแต่งหน้าด้วย
อืม
ขอแต่งหน้าก่อน
ต้องเอาวันจริงนู่นแหละ วันนี้ไม่ต้องแต่งวันนี้ต้องซ้อมก่อน ใช่ไหมไหนลองซ้อมดูก่อนสิ
โอ้แม่ คุณครูของหนูบอกว่า ถ้าซ้อมน้ำไม่เยอะไม่ต้องแต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
อืม ไหนทำดูสิเอาทำยังไงดรัมเมเยอร์
ขอหมุนก่อน หมุนอย่างเดียวเลยนะ
อืม
ถึงตรงนี้แล้วกัน แบบว่าแบบนี้แบบหมุน ใช่ปะ ก็ แค่นี้แหละไม่แข็ง
อืม
ไม่แข็ง ไม่แข็งนะ
โกหก
ไม่แขนไม่แขนละ
ใช่
ติ๊กตอกติ๊ก
ไม่กลบไม่กลบ
เสียงเข้า
เออ
ติ๊กตอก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 เป็นหุ่นยนต์แล้ว
ไม่รู้ทำไมโทรศัพท์
อืม อื
โอ้ยมีขน
ม มีคน
มีคน
โอ้ยหนูอยากกลับบ้านเลยว่ะ
เอาไปจุ๊บไม่เท่าก่อนจะกลับบ้านแล้วไปจุ๊บไม่เท่าก่อนเออไปจุ๊บคนแก่
ไปจูบคนแก่ก่อนตา
เออเออเออ
กดคอเขาด้วย
โอ้โหถามไม่เท่าดูชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจค่ะ
ไม่ได้ยินต้องผ่านดังๆ
ชื่นใจไหมคะ
น้ำแม่น้ำอะไรอ่ะไม่อร่อยเลย